สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาหา มาหาเลาะไก่ครับ มาแถว พระยาสุเรนทร์ มาหาสร้างหนง
คือ
สวัสดีครับ
ครับ
เฮ็ดหยังกินน้
มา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 
อย่างปลาบ่
ย่างฝาย่างฝา ย่างฝาย่างฝา
มามาไล่สดอีกมาเนี่ยมามา
เออสร้างหนึ่ง
ไล่สดว่าเดี๋ยวเจอกันได้แล้วไล่สด
หมดไปแล้วตัวนึงเนี่ย
ฮะ
หมดไปแล้วตัวนึงเนี่ย
ไว้ตลอดตัวหนึ่ง
มึงคือคือรู้ว่ากิน
อ่า หึ
กินแซงโซวะ
เอา
เอามันนี่ ซื้อมาตรงอะมาชนกันเลยอะ
เออ
แซงโซมาชนกันเลย
จนแสงสมเลย ย่างต่อนี่เนาะ
เดี๋ยวจะเติมไฟไหม้เลยตัวนึง
ย่างปลา
ใส่ใส่มัน
ปลูกหยังนี่
กำลังเติมไฟไหม้
โอ้ปลูกพืชผักสวนครัว
ปลูกแบบบ้านๆนะบ่ได้บ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
อืม
เลยเป็น
มันบ่ถือแดดเนาะ มันบ่ค่อยงามปานใดวะ
ต้องซื้อต้องซื้อไอ้หงมา
โอ้มื้อนี้กับข้าวหลายครับ
แสงเพื่อแสง
ไก่ทอดเว้ย
กับข้าวตลาดนัดเนี่ย
ไอ้เป็ดเป็ดพะโล้
ไม่พอหรอก
พะโล้ พะโล้ยังไงข้างในไหม
มันนี่ย่างมันนี่ย่างอยู่แล้วตัวนึง
มักไทยนะอยู่บ้านไปเที่ยวบ้านนอนเลยไปเลย
ฮะ ริมไป ห้องส่งน้ำสุวรรณภูมิ
อืม พอดีลูกน้องว่าบ่หยุดบ่ได้หยุดงานบ่ให้บ่ให้บ่หยุดงานน่ะคือบ่ให้เขาหยุด
โอ้มื้อนี้เดินทางมาหาเสี่ยโหน่งครับ
เร่งงานให้มันให้มันแล้วก่อนสงกรานต์นะจริงๆกูให้เซ็ตก่อนก่อนสงกรานต์นะ
เลยมีโอกาสได้มานั่งกินบ้านน้องชายเสี่ยโหน่ง
คือให้เซ็ตให้ งาน ให้มันเซ็ตให้เลยเนี่ย แต่จริงๆอาทิตย์หน้าเราเซ็ตนั่นแหละ
ซื้อซื้อสองหลังเลยวะ บอก
อืมสองคู่หา
โอ้สุดสุดยอดเลยว่ะ สองคู่หาจากหลาน ประมาณสี่ล้านเลยวะ สามล้าน มันมันที่แพงนะซุมื้อแถวนี้เนาะโครงการมันราคาแพง
แพงก็แพงแพง
โครงการมันขึ้นตอน
มันเดินทางสะดวกนะ
อ๋อตอนผมไม่อยู่น่ะ มันมีแต่ทุ่งนาเด้
มีแต่ตรงหน้ามีแต่ป่าเนาะ
แม่นอะตอนนี้เบิ่งที่ลงทางด่วนมามีแต่โครงการหมู่บ้านเต็มเลย
ไอ้ขับรถมายี่สิบห้านาทีจากไอ้
จากกลางเมือง
ทองหล่อ
มาลงจตุโชติบ่ครับ
เออมาลงใจสดเลาะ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 มาทางนี้โอ้เห็นร้านใน
ค่าเดียว ร้านเก่า
อาหารปลาบางร้านก็โอ้มันทะลุตรงนี้ด้วยวะ
แม่นละอ้าวแล้วรอบนั้นมาทางใด
<laughs> ฮะ
มากับพี่น้องทั้งหมดบ่
เออมาจากฟังนู่น
หมอทีแรกไปฮับกูอยู่อยู่บ้านเออมามา
มาปากซอยบ่อ๋อ
คลองสามวา
ทางพ้น
ตามจริงมันลงทางนี้แหละครับไกล
ไอ้ ไอ้มาทางไอ้ไอ้หาไทยร้าน
ลงด่วนจตุโชติน่ะแป๊บเดียว
คลิปไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ร้านอยู่หาไทยร้านไอ้ร้าน เจ๊อย่างวะอาหารป่า
อืม
ผัดงูเห่า เพิ่งเบิ่งคลิปมื้อเนี่ย
ใส่วะ
ป้าของแถม
ไอ้ในยูทูบอ่ะไอ้ไอ้รายการเขาอย่างว่ามันไอ้ไอ้มันไปคุยอ่ะ
ป้าของแถมเลย
ไทยราชมีบ่จักร้านนะ
เออ อยู่ซอยยี่สิบกว่าๆแหละ
บ่
ก็คือก้อนหนึ่งอ่ะเพราะซอยนี้มันอะไรยี่สิบห้าวะยี่สิบห้ายี่สิบหกวะ
ตรงไหนหทัยราษฎร์บ่
เออแยกเออ
บ่หทัยราษฎร์เส้นตรงไหน
เพราะ แยกแยกเข้ามาคลองสมวานเห็นไหม แยกไทยร้านเอามาเนี่ย
เข้ามามันมันเลียบคลองสองนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เส้นเส้นสำนักงานเขตบ่
อืมใช่ไหมโอเคมันมันซอยแต่ยี่สิบเท่าไหร่วะ
อืม
ยี่สิบกว่านะยี่
มันมีบ่จักซอยดอก
เออ
ย่างใส่ปลา
โอ้โหระพานี่กู
ไฟไฟแห้ง
แบบยังยังยังง่ายเลยอ่ะ กูก็ได้เอาไอ้ไอ้กะเพราไปแซม กะเพราขึ้นง่ายอย่างนั้นแต่เสือกไอ้มันถึงนอนวงวงอย่างว่ามันไปกินมันอ่ะ เสือกกินแต่กับไปกะเพรานะ เอ้ากดตัดไว้นะวะ
อันนี้ย่างใส่ปลาบ่เจโน มาสิลองกินใส่ปลาไป
กี่ปลากี่ปลา
ปลาอย่างปลาตัวนี้อ่ะ
เออ
นี่ปลาตัวนี้เลย
ใส่ปลาผมผม
ตืด นี่
ใส่พริกไปน้อย
ยูทูบเบอร์
สีขมล่ำๆเนาะ
ไปอยู่กับลุงพล
<laughs> ลุงพ่นดังให้ดู
<laughs>
มางานกษัตริย์ยมกเนี่ยเราไปเดินแบบเอาไหมมันได้
เออ
แน่นอนเลยเรื่อง
อืม ออกขมๆเหรอเฮ้ย ขมดีเนาะ
คมขี้เนาะขี้ปลาเนาะ
อืม แต่น้ำมัน
แซ่บปะล่ะแซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
อืม
หนังหนังไก่ทอด ทอดนะครับ ย่างปลาบ่เสีย
แม่นตลาดที่โซนเลย
ปลาหนึ่งตัวนี้จักโล
เอาไม่ได้ไปขาย
เครื่องโลได้ปะ
บ่รู้ว่ะ เกือบน่าจะน่าจะเกิน
อืม
น่าจะเกินครึ่งโล
นี่มาซุ่มแซวกัน
เจมอน
ที่บ้านหมูเสียโหน
ตอนน้อยก็เหมือนโอ้ชุดให้ละ เดี๋ยวต้องรับ
ย่างปลานิ่นกิน
เอา
ปลานิลสดๆ ซื้อมาจากตลาดกินแป๊บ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 อยู่
ไม่เราไปไปกันไม่เลยนะครับ
ทานนี่ก็ทานมาจากมุกดาหารนี่นี่
เสียบอยู่ว่า
ทานมุกดาหารนี่นี่ <laughs> ใส่สามก้อนก็แห้งอะ
เอา
เอา
ไป
วันนี้แหละ
นี่มึงมึงมึงอย่าไปรอมันดิรอมันขาย
หืม
เดี๋ยวมันขายเดี๋ยวมันคิดอยู่โอ้
ยังยังได้ได้กันได้กัน เออ
เข้าปั๊บ
ออกจากนี่แหละประมาณหกโมงครึ่งอะทุ่มหนึ่งอ่ะ
เจอนะ
ทุ่มหนึ่งพอดี ไปหอดบ้านอะตีสามตีสามกว่าๆตั้งแต่เส้นตัดไม่แล้วนะมันลดเวลาให้ผมเลยเกือบสองชั่วโมงอ่ะ
อืมอืม
จากมกแต่ก่อนเนี่ยเก้าชั่วโมง
กูกูรู้อยู่กูฟังฟังแล้วกูกูรู้อยู่ว่ามันมันว่าให้จังไหนแต่แต่กูก็ไม่ได้
เพราะว่า เพราะว่าโมโมผมน่ะมันเฮ็ดขนส่งมันมีสิบล้อสิบล้อนะมันมันก็สิตีของแล้วก็ฝาก
ว่าแต่แต่แต่นี่มันมันเป็นสาขาย่อยอันนี้คือแบบเขาเขา